สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox ภายในแมพ Dead Rails กันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาชี้แจงนิดหนึ่งนะ ว่าตัวแมพนี้ คลิปนี้ลงไปเนี่ยก็น่าจะมีอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับ คืออัปเดตเนี่ยมาในวันที่ 21 ฮะ แต่ผมไม่แน่ใจเวลานะ แต่วันที่ 21 เนี่ยน่าจะมา ซึ่งคลิปนี้ก็น่าจะลงช่วงประมาณ 6 โมงเช้าอัปเดตน่าจะยังไม่มาแหละ ผมคิดว่า เอาช่างมันช่างมัน เอาเป็นว่าวันที่ 21 เนี่ย ตัวแมปนี้ก็จะมีอัปเดตเข้ามานะครับ ถ้าใครที่ไปดู spoil มานิดๆหน่อยๆเนี่ยก็น่าจะพอทราบนะครับว่าอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ซึ่งแน่นอนฮะ มีรถไฟใหม่เข้ามา เดี๋ยวรอดูแล้วกัน ก็มาอัปเดตประมาณนี้ฮะ ก็เดี๋ยวจบคลิปไว้ เอ้ย ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นมันส่วนเล็กๆน้อยๆครับที่มาพูดให้ฟัง ไม่ได้มีใจความสำคัญอะไรมากมาย ใจความสำคัญจริงๆเนี่ยก็คือวันนี้ผมจะมาทดลองอีกเช่นเคยครับ ซึ่งการทดลองในครั้งนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกๆคนเคยเห็นผ่านๆมาบ้างหรือเปล่า เกี่ยวกับ God is coming ครับ หรือก็คือพระเจ้ากำลังมานั่นเอง ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยผมคิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินคำนี้นะครับ และบางคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันคืออะไร มันมาจากภาพยนตร์หรือเปล่า จริงๆ เรื่องนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าต้นแบบหรือว่าต้นฉบับมันมาจากไหนนะ เอาเป็นว่า God is coming อันนี้เนี่ยที่พอจะเป็นนิยมในช่วงหนึ่งก็คือเกมนะครับ มันจะมีเกมหนึ่งที่น่าจะชื่อเดียวกับอันนี้ได้แหละ God is coming ก็จะเป็นแนว เป็นแนวแบบเกมเก่าๆเลย หมายถึงรูปแบบนะ จะเป็นแบบเกมเก่าๆเลย พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยมันก็จะมีเสียงดังขึ้นนะครับ แล้วก็ตามด้วยข้อความที่ขึ้นมาตรงข้างบนกลางหน้าจอ จะเขียนว่า God is coming ตามด้วยเวลานะครับ หากเวลานับถอยหลังไปเรื่อยๆ จนหมดเนี่ย God ที่ว่าก็จะปรากฏตัวนั่นเอง ซึ่งเป็นคอนเซปต์ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ เอาเป็นว่าก็ดูลึกลับ แล้วก็น่าขนลุกเข้าไปด้วย ยังไงถ้าใครสนใจก็ลองไป search ดูนะครับ God is coming เอาละก็มาเข้าเรื่องกันก่อน ผมคิดว่าหลายๆ คนก็อาจจะสงสัยว่า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับใน Dead Rails คือ God is coming เนี่ยไม่ใช่เกมใน Roblox นะครับ ไม่ใช่นะ มันก็คือเกมแบบ standalone ข้างนอกนั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกับ Roblox เลยนะครับ แต่มันก็น่าจะมี map อันนี้อยู่มั้ง แต่เอาเป็นว่ามันไม่น่าจะมาจาก Roblox นั่นแหละ แล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับใน map นี้จริงไหมครับ นั่นแหละฮะ คลิปที่ผมไปดูมาเนี่ย ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ นิดๆหน่อยๆครับ เกี่ยวกับวิธีการทำให้เกิด God is coming ซึ่งจากในรูปเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าการที่จะเรียกได้มันต้องทำพิธีด้วยครับ โดยการทำพิธีในที่นี้เราต้องใช้ทองฮะ อย่างแรกเลยก็คือเราต้องมีไม้กางเขน อย่างที่2ต้องมีแท่งทองครับ อย่างที่3ต้องมีก้อนทอง ซึ่งก้อนแบบนี้เขาน่าจะเรียกว่านักเก็ตเนาะ ประมาณนั้น คือต้องมีทอง 3 ชนิดนี้ครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งนั่นเอง ซึ่งการทดลองผมก็จะทำตามในคลิปแบบเป๊ะๆเลยนะก็คือวัตถุดิบก็ตามที่ผมบอกนั่นแหละพอได้ครบแล้วก็เอาไปวางไว้บนพื้นนะครับซึ่งรูปแบบก็จะวางคล้ายๆกันเลยนะผมจะพยายามวางให้มันคล้ายๆกันซึ่งหากวางวัตถุดิบอะไรครบเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยน้ำศักดิ์สิทธิ์ฮะปาเข้าไปตรงไม้กางเขนเดี๋ยวมันก็จะเกิด God is coming เข้ามาแต่ในส่วนนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับผมยังไม่เคยทดลองนะแล้วในคลิปนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ด้วยว่าจริงหรือว่าปลอมแต่ถ้าให้ผมคาดเดาไว้ตอนนี้เนี่ยผมให้เลยประมาณ 90% 95 เลยอะ95 ปลอมแน่นอนครับผมคิดว่าไม่น่าจะมีจริงนะแต่นั่นแหละฮะมันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาก็คือคลิปการทดลองนั่นเองว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นไปเนี่ยมันจริงหรือเปล่าถึงแม้ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันอาจจะดูแบบปลอมแบบปลอมแน่นอนนะแต่โอเคผมก็มาทำให้ดูแล้วกันนะจะได้เป็นการพิสูจน์ไปเลยว่ามันจริงหรือไม่จริงเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องเข้าเกมแล้วก็ไปรวบรวมวัตถุดิบอะไรนู่นนี่นั่นสักพักเลยน่าจะใช้เวลาสัก2เมืองได้อยู่ถ้าในระหว่าง2เมืองนี้ผมเจอทองด้วยนะครับทองที่ต้องไปขุดนะอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเข้าเกมก่อนแล้วก็ไปรวบรวมอะไรนู่นนี่นั่นให้เรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ผมรวบรวมจนเสร็จแล้วกันไปฮะ let's go โอเค ไม้กางเขนเก็บเช็คแท่งทองเช็ค ก้อนทองก็เช็คครับ อ่ะเรียบร้อยนะโอ้โหก็จะรวบรวมมาได้ผมมาโคตรไกลเลยครับ <laughs> นู่นฮะ <laughs> 60,000 เมตรโอ้โหตอนแรกก็ว่าจะมาแบบสบายๆดันเล่นสักไกลเลยอ่ะเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่ผมต้องมีนะก็คือไม้กางเขน1แล้วก็แท่งทอง6แท่งด้วยกันบวกกับอันนี้ก้อนทองนะครับ6ก้อนด้วยกันนะแท่งทองกับก้อนทองเนี่ยจะมีจำนวนเท่ากันเอาละผมก็หยิบแท่งทองออกไป6อันครับผมเดี๋ยวไปจัดเรียงกันก่อนเนาะโอเค เอามาฮะเดี๋ยวเริ่มจากตรงกลางเลยครับก็คือไม้กางเขนนะก็วางไว้ตรงนี้ครับส่วนแท่งทองนี่ก็วางไว้รอบๆเลย อาจจะต้องใช้ฝีมือนิดนึงมั้งนะ ประมาณนี้ผมคิดว่าก็น่าจะได้นะคือถ้าต้องทำให้มันเป๊ะๆเลยเนี่ยผมคงบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับ เอาแบบเอาให้คล้ายที่สุดแล้วกันเนาะในเมื่อตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้แล้วต่อไปก็ตามด้วยนักเก็ตครับนักเก็ตก็วางไว้ใกล้ๆกันซึ่งขนาดของก้อนทองเนี่ยหรือว่านักเก็ตอะไรพวกนี้นั่นแหละผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเป็นก้อนเล็กหรือเปล่าแต่มันก็ขึ้นอยู่กับดวงอยู่แล้วอะ ได้ก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับดวงเลยเอาเป็นว่าก็ไม่ต้องไปใส่ใจฮะให้เป็นก้อนทองก็พออ่ะเรียบร้อยนะครับที่ผมเห็นในคลิปเขาวางประมาณนี้นะตามนี้เลยไม่ผิดไม่เพี้ยนแน่นอนเอามาเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการปาน้ำศักดิ์สิทธิ์ลงไปนั่นเองเอาละตอนนี้ตอนกลางคืนเฉย มีผลไหมเนี่ย ก็ ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวทดลองดูก่อน เอามาฮะ 1 2 3 จัดไปฮะ let's go ปึ๊บ นบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก็ ชัดเจนไหมครับทุกคน มันค่อนข้างชัดเจนนะ เอาเป็นว่า มันยังมีทองใกล้ๆอยู่อันนึงอ่ะ ผมว่าถ้าได้อันเล็กๆมาเนี่ยผมจะเอามาเปลี่ยนอันนี้หน่อย แล้วพอเปลี่ยนแล้วก็ค่อยทดสอบตอนเช้าอีกทีด้วย อาจจะมีผลกับสภาพอากาศจริงไหมมันอาจจะเกี่ยวข้องกันสักอย่างละมั้ง <laughs> เดี๋ยวรอให้เช้าแล้วกัน ค่อยมาทดสอบกันใหม่ โอเคไหมผมไปเอามาเพิ่มแล้วนะครับ ก็ได้มา2ก้อนแล้วก็มีก้อนเล็กอันหนึ่ง แต่เอาจริงๆ ผมไปเช็คในคลิปมาอีกทีแล้วนะ มันไม่เกี่ยวนะ <laughs> มันจะมีก้อนใหญ่ด้วยนะภายในคลิปอะแต่ช่างเตอะ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันส่งผลไหมก็คือเรื่องของการวางเนาะ แต่มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวมั้ง <laughs> เดี๋ยวผมขอปรับแต่งอะไรนิดหน่อยแล้วกันนะ เพื่อให้มันเป๊ะที่สุดแล้วกัน ผมคิดว่ารอบนี้นี่ perfect มากๆครับ ตรงนี้เอียงนิดนึง เดี๋ยวแก้ก่อน โอเค อันนี้อีกนิดนึง ปึ๊บ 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 perfect ครับ แล้วก็น้ำศักดิ์สิทธิ์เหลืออันสุดท้ายแล้วนะ ไม่มีเพิ่มแล้วนะครับมา คือมันแบบนี้เลยครับในคลิปอะแต่เขาอาจจะหันไปทางนู้นฮะ ซึ่งหันไปทางไหนจริงๆผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะฝั่งนู้นก็ได้แต่ช่างเตอะ เอาเป็นว่ารูปแบบการวางเนี่ย วางประมาณนี้เลยนะ เอามาฮะ 1 2 3 let's go เอาไม่ใช่จะจับ <laughs> เอามา 1 2 3 ไป ตรงนี้ จึ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ก็นั่นแหละฮะทุกคน เอาเป็นว่าในคลิปค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับว่าอันนี้คือเฟกแน่นอน ไม่น่าจะใช่ของจริงอย่างแท้นะ เอาเป็นว่าก็สรุปเลยแล้วกันนะสำหรับเหตุการณ์ God is coming เนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอันเนี้ยมันตัดต่อได้ไม่ยากเลย <laughs> จริงๆ แค่ใส่ข้อความว่า God is coming ลงไปแค่นั้นก็พอ แล้วก็เอาเสียงเพลงเข้ามาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สรุปกันอีกทีนะครับว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ของจริงนะ เป็นเพียงแค่การแต่งขึ้นมาเท่านั้น ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับว่าผมเนี่ยจะไปเจอเหตุการณ์อะไรแปลกๆอีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยมาทดลองกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันในคลิปหน้านะ แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง ผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วย ก็เป็นคลิปสนุกๆจากผมนั่นแหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นั้น สวัสดีครับผม